เต้เต้รถสิออกเดินทางแล้วดิ
ไปกันต่อหลังจากที่ แตงโมเสร็จแล้ว
เต้เต้ รถสิออกเดินทางแล้วดิ
Have a
โอ้คงน่าจะไปออกเดินทางกันได้เยอะ
one
ทุกคนเราจะขึ้นเรือออกเดินทางแล้วบ๊ายบาย บายเขาเต้เต้ไปอย่างฟังหน่อย ก็เต็มมากเต้เต้สีนอนใสนอนนอนเนี่ยก็ได้เด้ สีนอนสีนอนนั่นหรอเออ อยากกาก็ไหนดาวโต
อยู่ทั้งเรือมีพัดลมนั่นเด้
เออทั้งเรือ มีพัดลม
อยู่บนเรือยังมีพัดลม
ถ้าอยู่บนเรือไม่มีพัดลมล่ะ
หลุดเลย
เต้เต้ เต้เต้เอื้อยให้วังร้อนเต้เต้ก็ได้ดิ เต้บอก โอ้
เอามาหามา
นี่
มัน
ทางนี้ ย่านตกปะ บ่อย่านะยังบ่อย่ามั้ง เอาบางนี้บ่ล่ะ ตรงนี้ก็ได้เด้ เลยเขีย นอนสิหลายจ้า เมียวเต้เต้ลูกก็ เอ๊เต้ดึงที่นอนคือ เออ เต้เต้คือ เออขึ้น เอาเต้เต้เออเต้เต้ทับขาค้างทับขาค้างนี่วะเออ บายคุณ น้องนอนไหนอ่ะ น้องนอนนี่
กูนอนไหนกัน
แม่นอนนี่ ใช่ไหม เก็บเก็บ แล้วเอียนห้าตัวนี้มันนอนไหน
สั่งไหม
อ๋อหูแล้วนอนไหนนี่
นอนเลยที่นอนเลยก็นอนที่นอนนี่แหละ
นอนเบิดๆกันนอนนี่แหละ อย่ามา เขาไก่มันไม่นอนน่ะเต้น่ะ ลบสิ เอาตีน ดีนอนตีหลาย เอาเต้เต้
เต้
หลายอ่ะเต้เต้แหละแหละ
จ้าเดี๋ยวเอาที่นอนออกก่อน
ลงมา
โอ้นี่ละกู เอาออกเอาออกไปทุกอย่าง
เอาไป
เอาออกไปเลย ติดงูไฟ
อาทิตย์อาทิตย์ทั้ง
เอาราคาบ่เอา
อาทิตย์อาทิตย์จังงัง
จ้าจับไปจับไปจับไปดึงท่าคุณไว้เอาตุ๊กตาวางลงมาเลย ไป
อาทิตย์อาทิตย์จังงังจังงังอาทิตย์กระตัก
เดี๋ยว
โอ้ที่นอนเฮ้ย
เจ็บมือคือมึงจะใส่วอนบอก เอาที่นอนมา
กูอ่ะ จิจะป้าจะป้าดูบีดูบีดาบ้าดาบ้าดูบีดูดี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 เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ไปลูก
เดี๋ยวเปล่าได้เต้เต้เต้บ่ซอยว่ะ
เอาติงไว้เดี๋ยวพี่เต้อย่าเปล่าไป
ตีก็เปล่าคือ เอาของทุกอย่างอยู่ได้หรอว่าดิ เอาว่างไว้โต๊ะ
มันคือเอาของไปหาสิแตกสู้บ่
ยูจ้าคุณยาเอาของไป ยูจ้าเอาของไปคือ
นี่ยังไงกีโทรศัพท์ก็มี ติงก อ๋อ
หวายหวายหวายไม่มีผายสูงได้มันไม่ผายสูงได้เพราะว่ากูไม่ปืนปุ้งปุ้ง
ติงเอาหลังคาบ่
เอา กูอยากเอาอ่ะ
เดี๋ยวกูคิดก็ไม่เห็นแล้วเลย
กูเอาเทกูอยาก
เอ้ย
เออ หาก่อน
เดี๋ยวกูมา
อย่าเฝ้าคืน
อย่าเฝ้าคืน
นั่งรถกันนอน
ติดหัวไฟไปไฟไฟ
เอาเก้าอี้คุยเอาไว้ใกล้
อย่าเฝ้าคืน สิบโมงไฟ 7 8 9 10 11 12 13 14
อย่าขึ้นมา กูอยากขึ้นเลยสีสร้อยบอกเท่
เจ๊ไปเอากิฟมาเนี่ยอยู่ทาง
ไปเอากิบ
อยู่หม่องเขาต่อสู้นั่นน่ะเห็นบ่
อยู่หมองที่เขาต่อสู้
มัน ตัวบ่เจ๊ดึงอันสีน้ำตาลลงมาดึงไว้แล้วก็จัง
เต้ดึงสีน้ำตาลลงมาเด้อ
ดึงไว้แล้วจังเอากิบ
นี่บอก
เออ เอากิบมากมาเอากิบมาเอากิบมาเออนั่นล่ะฉลาดดี
เอากิบเลย
ตรงไหนวะ
มา
สีโมไฟ
กิบไง ลูกเต้ดาวหาง
อย่าห้อง ยุบยุบยุบ
ได้ เก้าอี้รถปะ
บ่ต้องบ่ต้อง
นั่นหมอน เต้
เดี๋ยวหนีบล่ะ
เอาหนีบ เต้มานี่ดิ อันว่าจะไปแหลมหน้าหมอที่เต้แต่ที่จริงเลยมีแกน่ะ
เต้
นี่
แก้วหน้ามันน้ำบ่
แต่ที่จริงเลยมีสองอัน
อันนึงมาอันนึงไม่เอาอันนึงไม่เอาไปกินของหยาแม่นั่ง
เป็นอย่าง โดเรมอนอะนะ
เพราะว่ามันพังตัวนี้มอนนะ
อันนี้เออสีไฟกินอ่ะ
มันใส่ได้ที่นั่น เจ๊เจ๊อยู่ซื่อ ต่างข้างเนี่ย
เอารองเท้าอยู่ข้างในตัวน่ะ
โอ้ย เออสู้สิดังสู้ เดี๋ยวเด้อ อย่าเฝ้าเขาอย่าเฝ้าขึ้น
เห็นกล่องน่ะ
เห็น กินแล้วก็สีเฝ้าขึ้น เดี๋ยวก็บอกข้างในก่อนอยู่เลย ไปเฮ้า
เป็นยังยัง
ตามภารกิจหาภารกิจก่อน มีภารกิจให้เฮ็ดไปหาอย่างนี้ ทั้งสองคนเลย
เต้เต้ป้าไปหาแน่นี่
ไป เอาให้ขึ้นเพิ่งเด้
ได้อ่ะได้แล้ว
แต่มาแต่
โอ้ไฟโกจ้า
จุดโอ้
อะอะอะ
แบบนี้
อะไหนเนี่ย เราไม่อ่ะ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  ไปหอดวะ
เอามาที่ละ
เตะยังพอขึ้น พอขึ้น
ใส่
ที่ไปสวนหลวยข้างในอยู่
เยอะเต้ไปขืนฟังผลเต้ไม่ตั้งสีว่าขืนฟัง
โอ้มีภารกิจให้เย็ดอีกแล้ว
เนี่ย
ไปเอาอันเนี้ยอันนี้มัน
ถือ
เย็นน่ะเห็นบ่สีชมพูน่ะพี่พี่พี่ นั่นน่ะสีชมพู
อะไร
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวขอหาเรื่องแต่ก่อนกัน ป้าเอ้ย
เดี๋ยวเตะแนวหนีผ่าไปใส่ เอามาให้นะค่ะคุณผู้ชมลองข้าง
ก็อยากนอนข้างๆแม่
พี่ยังไปหน้าหนองเอื่อยอยู่
เต้ก็จะเอื่อยไหวไหมเต้
อีจ้าหาอย่างเออหามา
กูเด้ เดี๋ยวกูออกไป พาอยู่ด้านเด้อเท อะไรนั่นเด้อจ้า มันอยู่สายอ่ะ
เอ๊ะ เจอของอยู่
เจอหรือเห็น
เห็น
เห็นหรือเจอ
เอาไว้ก่อน
แล้วเล่นอีหยังมัน
อาย
ไปดิไปดิ one two three
ไป ไปออกไป เตเต้เอื้อยใจลูก ลบ ลบ เอ้ามันคือออกมาวะ
โอ้บ้านไหม
สวยเลย เต้อะของเลยเต้เต้
เฮ้ยมาเห็นเฮ้ย
เดี๋ยว
จะมาแต่เด็ก
ไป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 เสีย ขึ้นไหนยัง
ถึงเลย แต่ว่าระวัง
ก็อยากคืนแล้ว
ขึ้นเลย
เราคือช่างประจำเรือ
เต้เต้ อย่ามานอนหนังเอ้ยเอา
เยอะ
คุยมองเอ้ย
โอ้ ไม่เป็นไร
เอาไว้แบบ หมอนเนี่ยหมอน
แบบนึงแบบนึง
นี่เออไป
แบบนึง
เต้เต้พูดจากนอน จากนอนอีกตัวนึงเลยเนี่ย เดี๋ยวสิลง
ผู้ใดวะ ของบ่
ผู้ใดวะไปเบิ่งก่อน
จ่าไปเบิ่งผู้ได้
เป็นหนา
พวงบ่ เก็บของก่อน
แฟน
ได้ฮอดรถได้ฮอดมอไซค์
ข้างหน้าแบบนี้แบบ
เต้ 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 เต้
ฮะ
เต้หนัง
กูแค่กำลังนอน
ไป บักตัวก็บักเต
บอแมน บักเตมันสิมีเขากล้วย เตะเตเต้เอาน้องเพนด้าไว้ทั้งคน
เอาไว้ทั้งเรื่องนี่
เจ้าหน้าที่ล่ะมาสามบาท11 นาทีที่3บาท สามน้ำค่าย
เต้เต้หมออื่นยังบ่พอ
กูม่วนเลยว่าเรื่องนี้
มาได้
ไม่รีบบ่
อีหลี
เดี๋ยวสูเต้ๆก็บอกว่านอนในหลุมนี่ นี่จ่าเอาตุ๊กตาออกบอกเต้ๆมานอนในหลุมนี่ ไปลงไปนอน
เต้นอนได้อยู่
ไปนอนลงไป นอนลงไปอย่าถลายขึ้นเลย
กู
เต้เต้ย่าเอาขาลงไปเอาขาเหยียบไปฟังสวย
เดี๋ยว
อะไร
มันอย่าง
เฮ็ดหยังต่อดิ เฮ็ดหยังอีก เฮ็ดหยังอีก
เฮ็ดตุ๊ก เฮ็ดหมา เฮ็ดก่อ เฮ็ดหยังบ่รู้ เฮ็ดหลังคาสอง
บ่ ขี้คร้านเฮ็ด
เฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้ สิเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดแก้วดีบ่
ตามใจไอ้เท่ไง
เฮ็ดหยัง
ไอ้เท่สิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังบ่รู้ กูถามสู
อันที่นอนมันแคบ
จะเฮ็ดจั่งใด
อ๋อ เต้เต้ ฮู้แล้ว เต้เต้เอา
เดี๋ยวสูออกมา ออกมา ออกมา ออกมา
เอียง
ออกมาก่อน
เป็นหยัง
พัฒนาบ้านให้
ปกติเฮ็ดผ้า อ๋อ เอ๊ะ
เอาผ้าออก
ไปสู่เขา บ่เรียกมันก็แบบนี้ก่อน ว่าไง เอาก็ของขวัญอีกก็ได้ มึงเอี่ยมหยังมึงเรียก เต้เต้ นี่ก็เรียกคือกันเลย
เต้เต้มึงเอี่ยมบ่
เขา
นี่แหละฟันของไดโนเสาร์ นี่แหละจ้า ฟันของไดโนเสาร์จากดู
เต้เต้ เดี๋ยวแม่มานะ ถือขวดนมให้เราเลย
ถูเอาไป เอาไปไว้ เอาไว้ในลัง
เต้เต้
เอาไว้ลังที่มีกางเกงยีน เอ้ย บ่ต้อง เอาไว้ข้างหม่องพุ้น หม่องที่เป็นที่นอนของเต้เต้น่ะ เอาไว้นั่น
เต้ถือขวดนมให้น้องแน่
บ่ กูกำลังเฮ็ดอันนี้
เต้เอาไปวางไว้
อีจ้ามาเอา
เต้เต้เอาไปวางไว้เก้าอี้
นะ เอาไป เอาไปไว้หม่องกับอีกเดียวกันกับอีจ้า
วะ เดี๋ยวเอื้อยถ่ายเอา
จ้า
ไปจ้ะ ขาหักเด้อ
โอ้ย เอาไปได้หรอก
เจ๊ ก็ต้องให้อีจ้ามาส่งให้กู
เอ้ย เต้เต้ ขากลับเอาลังเข้าไปนำเด้อ เต้ ขากลับเอาลังเข้าไปเด้อ นี่ เอาลังเข้าไปสิ
ลูกไป เออ ไปกู
เอาลังเข้าไปไว้แบบเก่า
จ้ะ
เดี๋ยว ไม้แขวนผ้า ไม้แขวนผ้า ขอแน่ ขอแน่
นี่แหละที่นอนของกูเป็นอันสิ
กูจะมานอนนี่เจ๊ เจ๊ว่าลงถือลม
เตะยา ลุกขึ้นมาเลย ลุกมันก็บอกเป็นระเบียบเลยจ้ะ ออกลุกนอนเฮ็ดหยังเนาะ ต้องเหยียบ ไผเอามาไว้นี่
เดี๋ยว
ไผเอามาไว้
กูไม่รู้ว่าใครเอาไว้ เดี๋ยวเจ๊ เต้เต้ขึ้นบ้านก่อนเด้อ กูก็สิขึ้นบ้านก่อนเด้อ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว บ้านยังบ่แล้ว มันมีหลังคาอยู่ อีจ้า
ฮะ
ใช้เล่นเบ็ดเอาไปไว้นี่
ฮะ
บ่มีหยัง บ่มีหยัง
เต้เต้ บอกเต้ กูขอขึ้นนอนก่อนแหละ กูขอขึ้นนอนก่อนแล้ว ตรงกลางให้ไผนอน ตรงกลางไผนอนกับลูก ให้ตุ๊กตานอนเอาวะ เอา เป็นยังนอนนี่ เอา เต้เต้จะนอนเก็บตุ๊กตา เย้ย กูสิ
เต้เต้นั่นเห็นบ่ กูบอกไว้แล้วว่าฟ้าวเข้าไป อย่าฟ้าวเข้าไป
เอ๊ะ จ้ากันนำ
ออกมาเลย หลังคาสร้างมันบ่แล้วอยู่
เนี่ย โอ้ย เจ้าก็ขอรถหน่อย เอารถหน่อยหาย เจ้ารถหน่อยหาย รถหน่อยอยู่ในนี้ รถหน่อยเปิดบ่ได้ นี่ แต่ที่จริงมันมีอันที่เปิดประตูได้ไหมวะ เออ เอาละดีนะ ไหน
ฮอด
แล้วเปิดประตูอยู่ไหนจ้ะ วโรวี
โอ้ย
แล่น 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 แล้วตู้มาแล้ว แฮป แฮป เต้เต้ก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่กว่ารถเต้เต้วะ กูไปด้วยสิ กูไปด้วยดิ โดดึง มึงอย่า
นี่ขึ้นอยู่บ่บ้าน
ขึ้น
บ้านหรือเรือบ่ เรือหรือบ้าน
บึ้น บึ้นไปเลย ฮะ
เรือหรือบ้าน
ฮะ
เรือหรือบ้าน
เรือ
บ้านหรือเรือ
เรือ โอ้ย โหล ไปละ แหนน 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 สุดยอดละ บ้าก่อน
บ้านหรือเรือ
ไปเรือ
เรือหรือบ้าน
บ้าน บ้านหรือเรือ บ้านหรือเรือ
เรือ เรือ เรือ
พี่เต๋มึงอย่าเป็นล่าล่า
พี่เต๋นอนดีๆ ลุกขึ้นก่อน นอนดีๆ ที่ล่ะ คือบ่เอาหมอนมานอน เอาไป เอานอน นอน นอนดีๆ พี่เอาตีนมาไว้นี่ เหยียบมา เออ นอนไป
เต้เต้ เอื้อยได้น้องช้างช้างมาด้วย
ก็บอกน้องนี่ น้องช้าง
โอ้ เฮ้ย อันนี้ก็ช้างกู ช้างกูมันตาบอด
ใครเป็นคนเฮ็ดล่ะ กูดีละ
<laughs> แล้วตามันบอด ว่าตาเอามาใส่ตากูแล้วมีชีวิต อะ ฮะ
สู สู สู
ฮะ
เขาเฮ็ดหยังกันอยู่
รออยู่
เดี๋ยวกูไปเอาให้
เดี๋ยว ลงไปเลย
ดีด่า ดอกบาน
เดี๋ยว อย่าพาขึ้น อย่าพาขึ้น อย่าพาขึ้น
จากกู เต้ยังช้างเฮาแม่นบ่
บ่
ช้างเฮาโตบ่
ช้างกู บ่แม่นช้างเฮา ช้างกู
ช้างกู ช้างมึงกับช้างกู
ช้างกู
ช้างกูบ่ตาบอด ช้างมึงตาบอด
ช้างมึงอะ ตายแล้ว
อ้า ผมหน้าคืน มาให้คืน
เต้เต้ขึ้นมาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวน้องช้างกูล่ะ เฮ้ย
นั่นดิ มันเอาดอกกับดอกกูนะ มันเอาดอกกับกูนะ
หลอกเดาอยู่บ่ เอาว่า
ขึ้นไปดีๆ โอ้ พวกน้อยกระสอบกันไหลลงมามันนี่ค่ะ
กูนอนบ่ได้เลย
น้องช้าง ต่อไปน้องหมี
เขาก็สั่งหมองนี่เนาะ ฮะ บ่มีไผเห็นเฮา
มา
อย่าเต้อยู่ซื่อๆ ติล่ะ
เต้เต้เอาดอกช้างว่า อย่าเอาน้องไป
ก็อย่าเอาน้องช้างมาให้น่ะนี่ จืบ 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 จืบ
เต้เต้พาน้องช้างไว้แล้วแหละ แล้วดอกไว้เดี๋ยวน้องจะได้มือเช้าแล้วดิ
ไอ้ เอาติ่งลงได้ยังน้องช้างมา
ขึ้นไปนอนดี
เฮ้ย น้องช้างตัว
มาหนีแม่มัน
มันจะเต้โดดลงไปเอาเลย
เต้เต้บ่ต้อง เดี๋ยวเอื้อยลงไปเอง
ไป ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ได้ เอามากิน อีบอกเท่ บอกเท่ ได้
บักเต้เต้ โอ้ย
หยังล่ะ
กัด
เต้กัดบักเท่ก่อน
เออ เออ ชั่วเหรอ
ลงสิ จะขึ้นบ้าน
ตั้งชั่วแท้ ดูดีบ่ชอบดอก ว่า
กล่อง กล่องยังอยู่ กล่อง กล่องยังอยู่ กล่องยังอยู่
เฮ้ย
บักเต้มันมากัด
โยยมาชอบ มา เงือกด้วย เป็นจังไดล่ะ
เต้มาแม่ แม่นั่งอยู่ไส
ตายอยู่ซื่อๆ บ่ว่ากี่ ว้า
กดไลค์ กดปิดได้เหรอ